สวัสดีสวีดัสครับพี่น้องครับฮอดแล้วฮอดแล้วอำเภอ บัวใหญ่ จังหวัดโคราช ฮอดสถานที่ที่เฮาจะมาลงเวทีมื้อแลงแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งก่อน ไปซื้อหยังก่อนสิไปซื้อหยังก่อน
อุปกรณ์อาบน้ำ
อุปกรณ์อาบน้ำอ่ะเดี๋ยวลงไปเบิ่งสถานที่ก่อนเดี๋ยวสิพาไปทางนอก
ลืมอีกแล้ว
พาน้องๆไปซื้ออุปกรณ์อาบน้ำแต่ตอนนี้ดูสถานที่ที่เราจะตั้งเวทีวันนี้ก่อนนะครับ อ่ะสวัสดีอีกรอบนึงพี่น้องครับ นี่ครับสถานที่จะตั้งเวทีมื้อแลงนะครับเป็นเดินปูน พอดีถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่าตั้งเวทีทั้งพูนครับแต่ว่าหันหน้ามาตั้งพี่ นะครับเดินกว้างครับพี่น้องมื้อนี้ กว้างใหญ่ไพศาลมากเลยนะครับ สำหรับสถานที่ที่เราจะลงเวทีวันนี้ นะครับ กว้างใหญ่ดีอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าหลังเวทีสิสิหันหันไปทางพุ่นหันหน้ามาทางพี่นะครับนี่ สถานที่กว้างขวางเลยล่ะมื้อนี้ นะครับในวัดเพิ่นก็กำลังเตรียมจัดงาน นะครับพ่อค้าแม่ขายก็กำลัง มาตั้งร้านตั้งแผง นะครับ โอ้มีการแห่มาพร้อมบ่ได้ยินเสียงรถแห่มาแล้วนะครับ โอ้ผลน้ำเพิ่นตั้งไว้ให้แล้วครับของหมอลำ น้ำดื่มสำหรับหมอลำตั้งไว้แล้วนะครับ สถานที่มื้อนี้กว้างแห้ง ได้การเลยนะครับเวทีลงเต็มแน่นอนวันนี้นะครับ อ้าวโธ่ บ่จืดเลยครับมื้อนี้ครับแม่น ขี้ดินก็บ่มีเลยนะครับมีแต่ปูนอ่อยๆเลยครับ นี่ครับหลังเวทีเรา หน้าเวทีน่าจะยื่นมาถึงนี่แหละครับ บักยางกว้างเลยมื้อนี้ แก้วแก้วแก้ว อ้าวฮอดแล้วครับพี่น้องฮอดแล้วบัวใหญ่ โคราช นะครับ หลังจากที่เมื่อคืนเราทำการแสดงที่หนองบัวลำพูเนาะ โอ้ยโหมใหม่ไหมคือเป็นตานอนดีแท้นี่ แล้วสิพาน้องๆไปหาซื้อของ ใส่ของสอยก่อนจังสิกลับเข้ามานอน หากินข้าวพร้อมแล้วครับ อันนี้ก็เป็นถนนติดถนนนะครับขึ้นมานี่ เป็นประตูโค้ง แต่รถหกล้อสิเข้าได้บ่บู้นี่เข้าทางไหนเนาะหกล้อเนาะ วิทย์บ่เนาะคือเป็นซี่แคบๆเข้าได้ทางเดียวบ่ เดี๋ยวถามแม่ค้าเพิ่นก่อน รถหกล้อเฮาสิวิทย์บ่ซ้ำนี่ สวัสดีครับ
ครับ
ประตูโค้งนี่มีทางเดียวบ่ครับพ่อ
ครับ
รถหกล้อผมสิเข้าวิทย์บ่เนาะบัดนี้เนาะรถเวทีผม
เข้าได้อยู่มั้ง
เนาะปกติเขาเจ้าเข้านี่เบิดแม่นบ่ครับหมอลำคณะใดมาก็ดี
ปกติเขา มันมีอยู่
อี ฟังนั่น
นู่นนู่นนู่นทางตรงไปนี่แหละมันเข้าข้างหลัง
แต่ถ้ามาตาม จี พี เอส เนี่ยจะมาเส้นนี้เลย นะครับส่วนมาก
ว่าว่าเข้าได้อยู่มั้ง
เนาะ พวกล้อน่าจะวิทย์อยู่นะครับนี่ครับพี่น้องประตูโค้ง
หัก หักโค้งนั่นจักหน่อย
เนาะ น่าจะโอเคอยู่นะผมว่า
ครับได้อยู่ดอก
เวทีตั้งตรงนี้เพิ่นว่า
ใช่
หันหน้าไปตั้งพี่ พอดีเลยอันนี้อยู่ข้างเวทีเลยพอขาเฮา <laughs> หมานแล้วเมื่อแรงนี่
ครับ
<laughs> หน้าเวทีก็จะยื่นมาถึงนี่ หลังเวทีจะอยู่ประมาณนี้ โอ้ยกว้างกว้างครับกว้าง เมื่อคืนในแคบเพียงเมื่อคืนหนองบัวลำพู
หนองบัวลำพูแคบเนี่ย
ครับแคบเวทีตั้งกัน หลังเวทีแคบมากเลยเมื่อคืน เอาเดี๋ยวทีมงานมาหอดนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเคลื่อนขบวนออกมาแล้วนะครับ ขอบคุณคุณพ่อนะครับมื้อแลงขายยังพ่อเฮา
ขายขนม
ขนมเนาะโอ
ขนมนัง้เล็กกระโปรง
ยขนม ขนมขบเคี้ยวตัวเนี่ย
ครับ
นี่ขนมขบเคี้ยว ฝากท้องฝากใส่น้ำมื้อแลง นะครับทีมงานหมอลำพ่อได้กินขนมมื้อแลงมื้อแลงเฮา นะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านลูกชิ้นนะครับนี่ก็กำลังตั้งร้านอีแม่ นะครับ อู้นี่เด้รองเท้า หมอลำผู้ใดบ่มีรองเท้าใส่อาบน้ำมาเลยเอเล่เลยหมอลำ <laughs> คู่ละห้าสิบเท่านั้นเอง
แม่นค่ะ
ทุกคู่เลย
ผู้ใดมักเกิบคีบเชิญเลยเด้อสามคู่ร้อยค่ะ
โอ้อันนั้นสามคู่ร้อยบาทพุ่นครับพี่น้อง
หน้ามีพร้อมเด้อ
เกือบคีบใส่อาบน้ำสามคู่ร้อย อันนี้คู่
ใส่ทำงานก็ได้ใส่แล้วก็ทำงานสวัสดีทุกคนค่ะ
ใส่ทำงานก็ได้โอ้เทเลยสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินมาฮอดแล้ว
เกิบคนน้อยก็มีเด้อจ้ะนี่
ปาดโถ ของคนหน่อยก็มี <laughs> พอดีละมือเลี้ยงเนี่ยหมอลำมาหยุมรองเท้านี่สามคู่ร้อยนี่
ผู้ใดเกิบขาดมาเด้อ
จ้า เกือบคีบสามคู่ร้อยว่าสันเพิ่นว่า ปาดโถ ดีๆเลยถูกๆเลยนะครับ ใส่อาบน้ำใส่เลาะใส่เที่ยวได้นะครับ จ้า พอดีเลยอยู่ใกล้หาดหมอลำเนาะหมอแรงเนาะ <laughs> วัดเพิ่นก็ใหญ่ได้พี่น้องนะครับ
มื้อนี้เพิ่นแห่
บริเวณวัดเพิ่นก็ใหญ่อู้อหย่างนี้เป็นตาแซ่บแต่ทอดกล้วย
กล้วยทอดถ้าซิมก่อนก็ได้จ้า
ว้าวกล้วยทอดซิมเบิ่งก่อนก็ได้ว่าซั่น
ทอดกล้วย
บ่ซิมหรอกครับเอาให้แหน่จักยี่สิบบาทนั่น
ทอดกล้วยกล้วยทอดนี่แหละเนาะ
เอาเงินข่อยอยู่ในรถ เอาลูกสุกๆเละๆเลย
ค่ะมีแต่กล้วยสุกทั้งนั้นเลยพี่
จ้า นี่ล่ะมันแซ่บ
จากไหนคะนี่
ถ้ามันดิบมันฝาดจากหมอลำเพชรลำเพลินครับผม
อ๋อ ล่วงหน้ามาก่อนแล้ว
ล่วงหน้ามาแล้วรอทีมงานรถเวทีเครื่องเสียงกำลังตามมา
โอ้ยตั้ง
อันนี้มาดูสถานที่ก่อน
มาตั้งหมอทา หางเครื่องได้นี่
<laughs> ได้เลยครับนี่ละแนวสิขายดีก๋วยเตี๋ยวนี่ละ หางเคียงมาไหนก็บึมบับบึมบับเลย นี่แม่แล้วมาซิมได้ป่ะสันซิมมาก่อน
อ๋อ ตามค่ะซิมได้
อืม เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกไปหาร้านค้า
จ้า
ซื้อ สบู่ยาสระผม เดี๋ยวไปเดี๋ยวผมเอาเงินมาให้ก่อน
จ้า
เงินอยู่ในรถ จังสิเขามาหาเบิ่งหมองรับหมองนอนพี่น้องครับ เพราะว่า สถานที่กว้างอยู่มืดหมองนอนห้องน้ำก็โอ้สะดวกสบายเลยห้องน้ำทั้งบุญ อันนี้น่าจะเป็นซุ้ม กรรมการอ๋อมีสอยดาวพร้อม สอยดาวด้วย อ๋อเขาเจ้าสอยดาวได้รางวัลใหญ่ละห้องเซลล์แล้วบุญ ใช่ละเงินเศร้าข่อยเด้ ซื้อกล้วยทอดขึ้นจาก ที่โดนของน้ำบ่ ห้องน้ำห้องท่าสะดวกสบายมันนี่บ่ต้องห่วง เสื่อนกล้วยทอดไปกินก่อน
ตอนนี้คือสอยดาว
อ้าว เดี๋ยวหากินข้าวกินน้ำกลับมาจังมาพักผ่อนมานอน ถ้าได้นอนอยู่จานเราครับรถมาหอดถ้าได้นอนจะเงียบเลย นะครับยังเสียบตาอยู่นี่ <laughs> ระยะทางประมาณ สองร้อยกิโลครับจากหนองบัวลำพูมานี่ สองร้อยกว่ากิโลนะครับ ไกลอยู่เด้มืออื่นกุมภาวะปีอุดรกัดประมาณสองร้อยกิโลคือกันกับมืออื่น มีแต่หม่องไกลๆเลยช่วงนี้ ครับแม่ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มีแต่หม่องไกลๆยังว่าช่วงนี้ มือ
เรียนอยู่ไสมาขึ้น
มือขึ้นอยู่หนองบัวลำพูอำเภอนากลาง สองร้อยกว่ากิโล
ห่านพังมือนั่นเป็นจังไดห่านพัง
โอ้ยลมพายุเอาพ่อเอ้ย อีพอเราเบิ่งคลิปเราว่าห่านพังเป็นยังไงเมื่อนั้นมุนเบิดครับแผงหลัง ได้ซื้อไม้เบิดเลยครับโค้งเหล็ก
คนถามข้าวฉันท่านเว้าอยู่
ครับ จอ แอล อี ดี จอไฟจอฟืนกับมุนเบิด ได้ซื้อไม้เบิดเข้าเจ้าก็ดีโอ้ยสนอก มันล่มมาบาทเดียวเอาบ่ทันพอจองไว้กับบ่ทันเสือกดึงไว้อะไรก็บ่อยู่
แม่นแม่นอยู่ดอก ให้ฝากแต่จ้องพุ่นล่ะค่ะแม่นมันมาตรงๆซะแล้ว
ครับ มันเป็นลมหมุนวึมมาบาทเดียวเลย
โอ้
ครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตบัดนี้ไป หา ร้านค้าซื้อของใส่ส่วนตัวสบู่ยาสีฟัน จังสิกลับมาหาหมองรับหมองนอนบัดนี้นะครับทีมงานมาหอดกะพอดีละสิได้ตั้งเวทีเดินนี่แล้วครับพี่น้องหอดแล้วหอดแล้ว เดินกว้างเดินกว้างนะครับ ขับรถมาว่าท่านในนอนอยู่ <laughs> ระยะทางสองร้อยกว่ากิโล ครับ <laughs> โอ้ทีมงาน ครับ โอ้อันนี้หมอลำครับผมบ่ฮู้จักนำเด้อ <laughs> เพิ่นว่าเป็นผู้จัดงาน นะครับต้องถามคณะกรรมการทางวัดเนาะ ครับแม่
เพิ่นอัน
อันหมอลำครับผมกับหมู่คือกันครับแม่ <laughs> อันนี้ทีมงานหมอลำครับ
มากับหมอลำติ
จ้า น่าจะติดต่อกรรมการมั้งครับ นี่ครับซุ้มสอยดาวนี่ก็ได้ครับ <laughs> ถามเพิ่นเลยครับผมมาใส่ละมาละบ่ อ่ะโอเคครับพี่น้องคลิปนี้เดี๋ยวขออนุญาตเอาสำนีก่อนเด้อ
จานคือบ่
ฮอดหนางานแล้ว
จานคือบ่เสียห้าพันครับผมมาผมไปกินข้าว
พอดีแล้วก็สิหายก็ ไป โอเคถึงแล้วนะครับ เมื่อแรงจวดจาดกัน แต่ว่าตอนนี้ขออนุญาต ไป หาหมองพักหมองเศร้าโอ้หาอัน เอาซื้อของใส่ส่วนตัวจังสิกลับมาพักอยู่นี่แหละนะครับห้องน้ำโอเคบ่
น้ำ
หมองอาบน้ำสุดยอดเลย นะครับอ่ะโอเคครับคลิปนี้ขอบคุณครับเอาซับนี่ละพี่น้องจวด